ครับสำหรับการดำเนินงานของบริษัทกรุงเทพประกันภัยในปีที่ผ่านมาเราเติบโตที่ประมาณ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเบี้ย สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน ในปีนี้เราก็ตั้งเป้าเติบโตอีกประมาณ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะบรรลุเป้าเบี้ยในภาพของเบี้ยประกันภัยรับรวมที่ สามหมื่น ล้านบาท โดยใน สามหมื่น ล้านบาทก็จะเป็นเบี้ยประกันภัยที่มาจากส่วนประกันภัยรถยนต์ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน แล้วก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านจะมาจากส่วนของเบี้ยประกันภัยทรัพย์สินและการประกันภัยอื่นๆที่ไม่ใช่การประกันภัยรถยนต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางของเบี้ย จะเห็นได้ว่าส่วนของประกันภัยรถยนต์มีการเติบโตที่สูงขึ้น ในปีที่ผ่านมาเราเติบโตประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เบี้ยประกันภัยรถยนต์ก็คาดว่าจะเติบโตขึ้นในส่วนกรุงเทพประกันภัยอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่เบี้ยประกันภัยทรัพย์สินก็มีโอกาสที่จะปรับตัว อย่างที่เรียนนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นการปรับตัวจากเรื่องของเบี้ยประกันภัยต่อแต่อีกส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นด้วย เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้มูลค่าทรัพย์สินที่สูงขึ้นในการทำประกันภัย ทุนประกันภัยย่อมสูงขึ้นตาม เมื่อทุนประกันภัยสูงนะครับ เบี้ยประกันภัยก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นตามมูลค่าของทุนประกันภัยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ในภาพรวมก็ส่งผลให้กรุงเทพประกันภัยเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถเติบโตได้ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการรับประกันภัยรถ อี วี ในส่วนของกรุงเทพประกันภัย การเข้าไปรับประกันรถ อี วี นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เราเข้าไปดูแลตามแนวโน้มทิศทางของตลาดนะครับ โดยที่หลักของการรับประกันภัยเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประกันภัยรับตรงนะครับ ที่เข้ามาติดต่อกับเราโดยตรง หรืออาจจะผ่านบริษัทนายหน้าขนาดใหญ่ หรือผ่านตัวแทนรายใหญ่ต่างๆ ที่นำงานเข้ามา อันนั้นจะเป็นที่มาของการประกันภัยรถยนต์ อี วี เป็นหลักใหญ่นะครับโดยความคาดการณ์นะครับว่าเราน่าจะมีรถประกัน อี วี อยู่ในพอร์ตเราภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย คันนะครับ ที่จะเป็นเป้าหมายที่เราจะเข้าไปรองรับการประกันภัยรถ อี วี เมื่อเทียบกับจำนวนรถยนต์ทั้งตลาดอยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่น คันนะครับ ในส่วนของการให้บริการเพิ่มขึ้นของงานประกันภัยรถยนต์นะครับ สิ่งหนึ่งที่เรามองว่าเป็น pain point ของลูกค้าหรือคู่กรณีนะครับ ในกรณีที่จำเป็นต้องมีการรักษาพยาบาลเล็กน้อยที่เป็นคนไข้นอกนะครับ เช่นเกิดอุบัติเหตุแล้วทำให้เกิดบาดแผล เกิดหัวแตกหรือต้องเย็บแผลอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ในส่วนกรุงเทพประกันภัยเรามองว่าสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นภาระที่เราสามารถเข้าไปดูแลได้โดยการที่กรุงเทพประกันภัยได้ติดต่อกับโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลคู่สัญญา ปัจจุบันเราติดต่อไว้แล้วถึง ห้าสิบ โรงพยาบาลคู่สัญญา เป็นสาขาย่อยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ โรงพยาบาล หมายความว่าผู้ประกันภัยหรือลูกค้าที่เป็นทั้งลูกค้าเราโดยตรงทั้งคู่กรณีนะครับ เมื่อจำเป็นที่จะต้องเข้าไปทำแผลหรือเข้าไป รักษาพยาบาลที่เป็นคนไข้นอก ก็ไม่จำเป็นต้องสำรองจ่ายล่วงหน้านะครับ ทางโรงพยาบาลจะวางบิลเรียกเก็บโดยตรงกับบริษัทกรุงเทพประกันภัยครับ